คำเตือน รายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เหมาะสำหรับพ่อบ้าน แม่บ้าน ผู้สูงอายุที่ต้องเป็นช่างจำเป็นโดยไม่ตั้งใจ หรืออยากศึกษาเนื้อหาด้วยตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการตามลำพัง
สวัสดีครับ วันนี้ ครูมีอะไรจะมาแนะนำกันนะครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นณตอนนี้นะครับ เขาเรียกว่าบอร์ดทดลองหรือโฟโต้บอร์ดนั่นเองนะครับ ในที่นี้โฟโต้บอร์ดรุ่น NB-102 บอร์ดรุ่นนี้นะครับจะมี pin อยู่ทั้งหมด 830 pin นะครับ ในวันนี้ครูมาสอนวิธีการใช้งานโฟโต้บอร์ดที่ถูกต้องนะครับ โฟโต้บอร์ดจะแบ่งออกหมดเป็น 4 ส่วนนะครับ คือสังเกตดูนะครับ ส่วนแรกจะเป็นขั้วบวก ขั้วลบ แล้วก็จะเป็นช่อง A B C D E F G H I J แล้วก็จะเป็นช่องบวกและลบนะครับ ในส่วนที่นี้นะครับ ช่องบวกก็จะเริ่มต้นจากขวาสุดนะครับ แล้วก็ซ้ายสุดนะครับ ของแถวบนสุดนะครับ ลักษณะการใช้งานคือ จากช่องขวาบนสุดนะครับ จะเดินเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ จนถึงซ้ายสุด แสดงว่าหากเราเชื่อมต่อไฟณจุดนี้แล้ว เราสามารถเชื่อมต่อไฟจากจุดอื่นๆได้นะครับ แนวเส้นตรงแบบนี้ ช่องที่2คือช่องลบนะครับ จากฝั่งขวาสุดไปถึงซ้ายสุดนะครับ ลักษณะการทำงานก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จะทำงานเป็นลักษณะแนวตรงแบบนี้นะครับ ลบก็เช่นกัน คือหากเราจะใช้งานไฟลบนะครับ เราสามารถจ้ำเมนลงตรงนี้ แล้วช่องอื่นๆในลักษณะนี้นะครับ เราสามารถดึงลบเข้ามาใช้ได้นะครับ ส่วนที่3 สังเกตดูนะครับ จะมี A B C D E F G H I J นะครับ A ถึง J จะไม่เชื่อมต่อหากันนะครับ การเชื่อมต่อหากันจะเป็นเพียงแค่ A จนถึง E แล้วถูกคั่นกลางด้วยโฟโต้บอร์ดนะครับ เส้นนี้ F จนถึง J ก็จะเชื่อมต่อกัน แค่ 5 ช่องแค่นี้นะครับ และด้านล่าง ที่เห็นเป็นบวก แล้วก็ลบ 2 ช่องนี้ ก็เหมือนกันนะครับ ใช้เหมือนช่องบน แสดงว่ามาสรุปกันนะครับว่าไฟบวกจะวิ่งแนวยาวทั้งหมดจากขวาสุดไปถึงซ้ายสุด ลบก็เช่นกัน แต่ A ถึง E จะเชื่อมต่อแค่ 5 ช่อง F ถึง J ก็จะเชื่อมต่อแค่ 5 ช่อง แค่นี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ นักเรียนอยากให้ครูทำอะไรนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ครูจะมาตอบให้ทุกคลิปและคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ